ฉันจับตาดูแกอยู่นะ ตัวอย่างที่สองของ Inside Out สอง มามาตามดูกันต่อนะครับว่าชีวิตของไรลี่จะเป็นยังไงต่อในตอนอายุ สิบสาม ช่วงม.ต้น ไรลี่ยังคงหลงรักในฮอกกี้อยู่และดูท่าทางแล้วจะเพิ่งดูมวยมานะจนเชียวเลยอยู่ดีๆก็เป็นมวยซะงั้นนะ ส่วนอันนี้แหยงจริงไปหยิบของใครเขาน่ะการจัดฟันของไรลี่สำหรับคนที่เคยจัดหรือว่ากำลังจัดอยู่น่าจะอินกับฉากนี้ได้ง่ายนะครับแต่สำหรับผมเออไม่รู้เรื่องนี้เลยก็ความรู้อยู่ตรงหน้าก็ต้องไปหาอ่านกันสักหน่อยการจัดฟันมีขึ้นเพื่อสุขภาพฟันที่ดีขึ้นโดยทำให้ฟันเรียงตัวสวยช่วยให้แปรงฟันได้สะอาดลดการเกิดฟันผุเหงือกอักเสบการสบฟันที่ดีเคี้ยวอาหารได้ละเอียดขึ้นรวมถึงฟันสวยขึ้นทำให้ยิ้มสวยเสริมบุคลิกภาพช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือช่วงอายุประมาณ สิบถึงสิบสี่ ปีเออเว้ยไรลี่อายุสิบสามเว้ยถือว่าพ่อแม่เขามีความรู้นะพาไปจัดฟันทันทีในช่วงวัยที่เหมาะสม เอาความรู้พอแล้วไปไปต่อห้องของไรลี่ในตอนนี้มีความคล้ายคลึงกับห้องที่ไรลี่เคยได้จินตนาการเอาไว้ดวงดาวมากมายกับฮอกกี้คู่ใจและนั่นโฟทาว
ก็กริดบอยแบนด์แป๊บเดียวก็หาย
กับตัวละครใหม่วาวุ่นที่ดูท่าทางมีความเป็นหัวโจกของแก๊งมากเลยและก็ด้านหลังไรลี่เราจะเห็นว่ามีความหลากหลายของอารมณ์มากขึ้นนะครับไม่ได้จะมีแต่แบบลันลาตลอดเวลาเหมือนตอนเด็กๆแล้วเดี๋ยวก่อนนะ โกรธสามลูกติดอย่าแหยงสามลูกติด ไรลี่เจออะไรมาวะนะทั้งโกรธทั้งกลัวความรู้สึกนี้ถ้าให้ผมคิดของตัวเองก็คงจะเป็นตอนดูหนังผีนะครับแบบเอ้ยไอ้ผีมันก็น่ากลัวนะแต่การกระทำของมันแบบเออมันมันมันน่าด่ามากๆเลยในหัวก็คงจะเป็นเดอะนั้นอะแบบเออเป็นอะไรไม่รู้ชอบทำร้ายแต่คนดีๆเฮ้ยพูดแล้วมันก็ขึ้นนะและก็อารมณ์หลักมันดูจะอัปเกรดขึ้นเนาะคือเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบเอาลูกแก้วเป็นแบบฉากๆสำคัญมายัดยัดยัดดูใช่ไหมอันนี้ก็เป็นกลมๆอะไรสักอย่างแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปนะตอนที่มีอารมณ์ใหม่โผล่ออกมาแล้วลาเท่มากๆเลยที่แบบเอาตัวบังคนอื่นอะ มันเท่แบบถ้ามีอะไรอันตรายเกิดขึ้นลันลาจะขอรับไว้ก่อนอะไรอย่างนั้นอะคนที่ฉันรักต้องปลอดภัยอะ เฉยชิวแกเอามือถือมาจากไหนเนี่ยไอไอตัวนี้ผมชอบมากเลยมันเป็นตัวละครที่แบบรวมอะไรที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเผลอทำไปผมผมจะอายแน่ๆแบบจับมือแล้วเหงื่อเยอะก้มแล้วเห็นร่องอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าสบสายตาอันนี้ตอนที่ผมอยู่มัธยมผมเป็นบ่อยอยู่หลังๆเริ่มหายแล้วเริ่มสู้ตาแล้วด้านได้ไออดอะพอสู้ตาได้แล้วมันรู้สึกว่าความมั่นใจเราจะมากขึ้นนะฉากต่อไปเป็นฉากที่ตัวละครเยอะไปหมดเลยไออารีนาลานน้ำแข็งกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เล่นด้วยกันประจำนะครับอันนี้ก็ต้องเพื่อนใหม่อยู่แล้วส้มคุมบ่อยเนาะ ส่วนฉากนี้ฉากที่ไรลี่โดนคุมโดยลันลานะครับอันอันนี้ผมชอบดูดูดีดีจังเลยแต่แก๊งอารมณ์ใหม่ดูจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะสิ
Let's do this. Hey, Riley! But we need new friends or we'll be totally alone in high school. Out with the old, in with the new.
ไอฉากนี้ทำให้คิดอยู่ว่าเราแบบชวนเพื่อนเก่ามาเล่นด้วยไม่ได้เหรอไม่จำเป็นต้องเดินทิ้งนี่ฮอกกี้มันเล่นได้กี่คนเนี่ยเออความรู้มันก็เอออยู่ตรงหน้าก็ขอไปค้นดูสักหน่อย อ๋อฝั่งละหกคนคนมันเกินโถ่ยแล้วก็เจ้าตัวน้อยเดี๋ยวคิดว่าเราจะลืมนะเอาตัวนี้เราไม่ลืมแน่ๆตั้งแต่เจอคอมเมนต์นั้นเข้าไปที่แบบว่าไอ้อิจฉามีแววอาจจะเป็นตัวร้ายนะทำให้เราแบบจินตนาการใหญ่เลยเออมันจริงว่ะไอ้เจ้าอิจฉานี่มันมีแววเป็นตัวร้ายจริงๆว่ะถ้าถ้ามันแบบมันคุมทุกคนได้ถ้ามันยิ่งใหญ่อะไรอย่างนั้นน่ะก็ถึงในตัวอย่างแกจะดูไม่มีพิษมีภัยนะแต่ฉันขอบอกเลยว่าฉันจับตาดูแกอยู่นะมีคนมาบอกฉันแล้วว่าแกอาจจะอันตรายนะฉันฉันก็แบบฉันระวังเลยอ่ะแกแกแกถ้าแกทำอะไรตุกติกอะไรก็แกโดนแน่นะฉันทำอะไรไม่ได้หรอกแต่แต่แกโดนอะไรสักอย่างแน่ๆนะถ้าพูดถึงสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดใน Inside Out ตัวอย่างนี้นะครับก็มันจะอยู่ฉากของเจ้าวาวุ่นนะที่เป็นห้องเหมือนมันจะเป็นห้องของวาวุ่นเลยแบบสั่งงานให้คนคิดหนักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบวาวุ่นก็เป็นไปได้แต่แต่สิ่งที่ผมกลัวจริงๆอ่ะคือภาพภาพในห้องของวาวุ่นอ่ะไอ้หนุ่มแกเป็นใครนะแกมายืนข้างไลลี่ได้ยังไงถ้าแกเป็นตัวละครไม่ดีแล้วก็ระวังตัวเอาไว้แต่ดูไปมาเหมือนเหมือนเจ้าหนุ่มแคนาดามากๆเลย
เขาเป็นใครกันน่ะ
แฟนในจินตนาการไง
ฉันตายได้เพื่อไลลี่
เฮ้ยฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อน
ฉันอยู่แคนาดา
เออหรือว่าเป็นเจ้าหนุ่มแคนาดานะและในห้องนั้นเป็นแค่ภาพที่แบบวาวุ่นมันคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเฉยๆ ก็เก็บไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันอะ <laughs> รอหนังเต็มแล้วค่อยมาหาคำตอบดีกว่าที่เหลือก็อารมณ์ใหม่รับไม่ได้กับอารมณ์ที่ซื่อตรงเกินไปนะครับเลยเอาไปขังที่ไหนสักที่มุมคนดูก็รู้ๆกันอยู่นะขาดแค่สองอารมณ์หลักมันก็เกิดเรื่องใหญ่แล้วอันนี้ขาดอารมณ์หลักทั้งหมดเลย เห็นแววแล้วอะเจ๋งอะสิ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้ที่ผมรู้จะมีประมาณนี้นะครับก็ไม่น่ามีอะไรขาดตกนะมัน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 ต้องมีอยู่แล้วล่ะแต่มันไม่น่าอะไรที่สำคัญขนาดนั้นก็เดี๋ยวไปรอดูหนังเต็มอีกทีนึงก็แล้วกันถ้ามันไม่มีตัวอย่างสามแล้วต้องมาเจอกันอีกนะก็หวังว่าคลิปหน้าที่จะเจอกันก็จะเป็นตัวหนังเต็มออกแล้วก็แล้วกันนะครับ มามา มารอดูกันอยากรู้จังเลยจะมีอารมณ์มาโผล่อีกไหมเนี่ยฉันว่ามีความเป็นไปได้ไม่หรอกเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wonder how the sunlight moves so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild.